กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม อ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนจะพูดว่าจะสอนอะไรนะขอเล่นก่อนแล้วกัน ราคา สิบเอ็ดแปด นะครับเล่นแปดร้อยนะครับได้ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับวันนี้เป็นคู่ระหว่างฟ้ามงคลนะครับเจอกลยุทธ์ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแล้วก็บัง ออกตัวกินสองฝั่ง ชิวๆกันเลยแต่ไม่รู้นะครับว่าจะได้ออกตัวกันหรือเปล่านะต้องมาดูว่า มวยที่เราเล่นเนี่ยมันชนะหรือเปล่านะครับถ้าแพ้ก็ต้อง ข้ามไปเล่นอีกฝั่งนั่นเอง ตอนนี้นะครับเรทไหลลงมาแบบโอ้โหก่อนชกเหลือต่อห้าสี่นะครับเราต่อของแพงไปนะสิบเอ็ดแปด เสียดายนะครับอย่างที่ผมบอกตลอดนะครับก็คือเล่นมวยเนี่ย ถ้าเล่นมวยต่อเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับบางทีอาจจะไหลรองบางทีอาจจะไหลแพงไปเลยก็ว่าได้ นี่ไปปลายยกที่หนึ่งนะครับเหลือต่อสิบเก้าทั้งคู่นะครับ อาวุธยังไม่มีอะไรมากนะครับแต่เขามองว่าเซียนไม่รู้ว่ารู้อะไรมาหรือเปล่า โหเราต่อของแพงไปนะสิบเอ็ดแปดเลยนะ อันนี้ปล่อยยกที่สองมานิดเดียวเลยนะครับ แดงต่อไปแล้วเจ็ดสี่นะครับตอนนี้น้ำเงินตกไปรองที่สามสองนะ คือแดงเนี่ยมันมีลูกขวางหน้าครับแล้วก็เข่าแน่นๆเข่าเน้นๆแต่น้ำเงินก็เข่าสู้นะ แต่ยกตอนนี้ผมว่าแดงดูดีกว่า จากที่ผมดูเมื่อกี้คือผมว่ามวยน้ำเงินมันสู้ดีนะครับจะขอลองทับไปอีกแล้วกัน ราคาสามสองนะครับ เล่นหกร้อยนะครับได้เก้าร้อยเสียหกร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เล่นไปสองราคาแล้วตอนนี้ทุนเราทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับทุนเรา หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ กินสองฝั่งไหมหรือว่าต้องข้ามไปเล่นแดงเดี๋ยวรอดูอาวุธก่อน โอ้โห ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มจากนะครับแดงไปต่อ สองหนึ่ง นะครับรองที่ห้าสาม ก็คือสมมุติว่าใครที่ชอบเล่นมวยรองเนี่ยตอนนี้ผมว่าราคาห้าสามเนี่ยถือว่า ราคาดีเลยนะราคาได้ลองแบบสวยๆเลย แดงล้มลูกนี้ แดงราคาค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ แต่ลูกขวางหน้าแดงก็ดีอ่ะดีกว่าชัดเจนแต่น้ำเงินมันสวนนะเข่ามันต่างคนต่างเข่านะครับ อะไรเกิดขึ้นได้ โอ้โหราคานะครับตอนนี้ ไปปลายยกที่สามแดงต่อไปเจ็ดหนึ่งนะครับรองที่สี่หนึ่งโอ้โห ถ้าไม่ติดว่าผมเนี่ยเล่นน้ำเงินไปเยอะแล้วนะผมก็จะลองราคานี้นะครับ แต่ผมเล่นไปเยอะแล้วก็เลยไม่เอาดีกว่า กัดฟันอย่างเดียวตอนนี้นะครับ เล่นน้ำเงินมาต้องกัดฟันละ ลุ้นว่ายกสี่เนี่ย ขึ้นมาแล้วทำได้ดีกว่า อ่ะ จบยกที่สามนะครับตอนนี้ยกที่สามจบไปแล้วนะครับ แดงต่ออยู่สี่หนึ่งรองที่สามหนึ่ง ถ้า ถ้าสมมติว่าผมไม่ได้เล่นน้ำเงินมาผมก็จะลองราคานี้อยู่นะเพราะว่าผมว่ามวยเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ราคามันไปเฉยนะ เดี๋ยวดูว่ายกที่สี่น้ำเงินจะแก้เกมมาได้หรือเปล่า โอ้ตอนนี้ปล่อยตัวยกที่สี่มา ได้นิดประมาณยี่สิบสามสิบวินะครับน้ำเงินเริ่มออกลูกแบบว่าโหดเลยอะต้นน้ำไม่รู้ต้นน้ำอะนะ นะครับราคาเริ่มไหลลองแล้วโอ้โหได้ล้มลูกนี้อีก เขี่ยล้มเตะ เข่าไปโอ้โหหักล้มอีก หักล้มสองทีราคาต้องมาแล้วครับ มาเดินต้นยกแล้วก็มาถอยแล้วถอยเข้าทรงเลย เข่าแน่นนะครับเหมือนแดงมันอยู่ดีก็ชะงักไปอ่ะ โอ้โหตอนนี้ไหลเรือสามสองนะครับ เงินสู้ดีมากนะพอสู้จริงสู้ดีมาก โอ้โหดูตีแต่ละทีคือแดงมันเหมือนมีอาการสะดุ้งอ่ะ ตอนนี้นะเงินต่อไปสามหนึ่งแล้วราคาไวมากราคาวิ่งไวมากนะปั่นป่วนเลยแดงรองสองหนึ่งแล้ว โอ้โหบอกเลยยกนี้ขาดเรียบร้อยครับขึ้นมายี่สิบหนึ่งนะครับขึ้นมาเป็น น้ำเงินต่อสามสิบหนึ่งนะครับรองที่ยี่สิบหนึ่ง โอ้โหผมว่าเดี๋ยวรอไปปลายยกนะผมได้บังสวยๆเลยออกตัวกินสองฝั่ง อ่ะตอนนี้นะครับราคาสามสิบหนึ่งละ ผมขอบังสักหนึ่งร้อยแล้วกัน ก็คือราคานี้นะครับถ้าสมมติว่าแดงชนะเนี่ย ถ้าสมมติแดงพลิกกลับมาชนะนะผมก็บวกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าน้ำเงินชนะเนี่ยผมบวกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก็บอกเลยนะว่า เล่นมวยต้องบังนะครับ อ่าตอนนี้ยกที่ห้ามา แดงเดินดุมากครับไล่เข่าไล่เข่าเลยนะ พลิกมาได้เราไม่ไม่ไม่ปิดไม่ไม่กลัวอะไรแล้วครับพลิกได้เลย นี่ไหลลองเหลือสี่หนึ่งครับต่อที่เจ็ดหนึ่ง คือตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเล่นมวยถ้าเราออกตัวกินสองฝั่งเนี่ย ไม่ต้องลุ้นมวยจบเรากินไปแล้วนะครับ อ่ะมาดูการตัดสินกันนะครับกรรมการคนที่สอง คนที่สามหันไปมุมไหนครับ หันไปมุมไหนครับ น้ำเงินนะครับผมก็ ก็คือจริงๆออกไหนก็ได้แต่ออกน้ำเงินเราได้เยอะกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวันนี้ผมบวกเท่าไหร่ มา เห็นไหมครับเด้งขึ้นมาแล้วนะ จะเห็นว่าเห็นครับขึ้นมาบวกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็คือตอนแรกเราเล่นราคา สิบเอ็ดแปด ไปแปดร้อยนะครับก็คือได้แปดร้อย แล้วก็ลองสามสองไปหกร้อยได้เก้าร้อยรวมกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ ออกตัว สามสิบเอ็ดไปหนึ่งร้อยบาทเท่ากับว่าเราก็จะเหลือ หนึ่งพันหกร้อย เห็นไหมครับเล่นมวยก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่า ต้องนิ่งนิดนึงแล้วก็ดูอาวุธมวยประกอบ แล้วถ้ามีราคาให้บังเนี่ยต้องรีบบังนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับใครที่ชอบใจครับอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ